สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ ที่ร้านตะพง ผลไม้ตะพง ที่ จังหวัดระยองนะครับ อันนี้เรามาดูทุเรียนนะครับ ทุเรียนแรกของปีนะครับ ที่ สวน ผลไม้ตะพงนะครับ มีมังคุดด้วย มีมังคุดด้วยนะครับมังคุด
วันต่อวันเลยนะคะ
ทุเรียนก็มี ทุเรียนก็มีนี่นะครับทุเรียน ตลาดผลไม้ตะพงนะครับระยอง
วันนี้ไข่ระยองนะครับวันนี้ไข่เลยค่ะ
นี่นะครับทุเรียน
ของระยองนะครับ วันนี้ไข่นะครับเนื้อเหนียวนุ่มกันนะครับไม่ใหญ่นะครับเล็กๆนะครับ มีหมอนระยองนะครับ
มีหมอนระยองด้วยนะครับ
จะนี้ทั้งหมอนเลยครับ
เดี๋ยวเราไปดู อันนี้พามาดูทุเรียนเลยนะครับ แบบทุเรียนอบแห้งก็มีนะทุเรียนอบแห้ง วันนี้วันที่ 14 นะครับเมษาเราอยู่ที่ ตลาดผลไม้ตะพงนะครับ ชะนี200นะครับ ก้านยาวก็มี กี่วันสุกร์เนี่ยก้านยาว
2-3 วัน
ฮะ 2-3 วันเหรอ มีก้านยาวด้วยนะครับ หมอนทอง250นะครับนี่หมอนทอง250ที่ตลาดตะพง
ก้านยาวที่โทรมาผ่านเนี่ยนะถ้าผมไปยักตั้งแต่เช้าไม่ได้กินหรอก ผมนึกว่าผมมั่นใจว่าถ้าคือมาก็มาผมยักให้
มีก้านยาวด้วยนะครับ
ถ้าที่พี่แดงจังผมก็มีการ
ชะนี
ไม่ส่งนะครับ
ครับผม มีหมอนทองนั่นเลยเนาะ
ใช่ครับ
หมอนทอง
หมอนทองหมดเลยครับมีชะนีอยู่ตรงนี้
ครับก้านยาวไม่มีเนาะอันนี้
ด้านยาวอยู่ด้านนู้นมีครับ
อ๋อโซนนู้นใช่ไหม
ด้านนู้นก็มีครับ
มีสแกนกันด้วยนะครับ นี่นะ ส่วนใหญ่เป็นทุเรียนจันทร์นะครับ
ระยองจ้า
ระยองก็มีใช่ไหม
ร้านนี้ทุเรียนระยองทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นหมอนทองหรือทุกอย่าง
มีหลินลับแลด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่มีหลินลับแลด้วย
มีกระดุมทองรับแลก้านยาว มูซันคิง
ก้านยาวก็มี
มูซันคิง
มูซันคิงก็มีนะครับนี่
ก้านยาว เนื้อเป็นไหนบ้าง
เนื้อดีนะ ลูกเล็กเนาะหรือว่าลูกใหญ่ดี
เอาลูกไม่ต้องใหญ่มาก พอดีกินเหมือนกัน เอาที่พอดีกินแล้วกันลูกเล็กลูกใหญ่ไม่ติด
หรือว่ารสชาติหรือว่า
เอาเนื้อดีนะ เอาเนื้อดีเลย
เนื้อกำลังกินนะ
หมอนทอง รับประกันคุณภาพด้วย <laughs> ทองประกันคุณภาพ
จ้าไว้ก่อนจ้าพี่
จ้า
ประกันสักลูกไหมคะ สั่งแป้งหลงลูกค่ะ
สละก็มี
เปล่าน้องไม้สั่งไว้แล้วลูก ไปสั่งมา น้องไม้ไปสั่งไว้นานแล้วมันเอาของร้านเดินมาเจอของ มาสั่งร้าน
ทุเรียนแรกของปีเริ่มมีแล้วนะครับ นกกระจิบก็มีแต่นกกระจอกไม่มี <laughs> อันนี้สละด้วย50 บาทเหรอโอ้ได้เยอะจังเลยกล่องละ50 บาท ส่วนใหญ่สละของที่ไหนของที่นี่ใช่ไหม ส่วนใหญ่จันทร์เหรอ อ๋อจันทร์จะสุกไวกว่าระยองใช่ไหม <laughs> ทุเรียนนะครับทุเรียนเยอะเลย นี่ทุเรียนทุเรียนนี่ก็ทุเรียน กรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มใน สละสละกรอบนอกนุ่มใน นี่ก็ทุเรียนเจเล็กนะครับ
อันนี้ มูจะหวานวันอาทิตย์
นี่ หมอนทองทะลองฮินี่250 230
ถามได้ค่ะถามได้กรอบนอกนุ่มในมีนะคะกรอบนอก หมอนทองกระดุมทองค่ะ
ก้านยาวก็มี
มีทุกสายพันธุ์เลยมูจริงก็มีแต่มวยไปแล้วมูเรา
มู <laughs> ราคาจะไม่เท่ากันเนาะหลายๆร้าน และ
กำไรมากกำไรน้อย
แล้วแต่ว่าใครจะสนใจ <laughs>
ช้าไปวิ่งไป10 ลูกเนี่ยซื้อลูกของลูก
อันนี้ข้างนอกก็จะเป็นโซนนั้นฮะโซนทุเรียน ข้างนอกก็มีขายอยู่นะครับ
มีค่ะมีค่ะ ข้างนอกก็มี
กระดุมอ๋อกระดุม
ที่เป็นลูกเผือกนะ
ใครต้องการ กินทุเรียนแวะที่ตลาดตะพงได้เลยนะครับระยองฮิ มีแน่นอน นะครับมีแน่นอน ที่ตลาดตะพง อันนี้เป็นทุเรียนล็อตแรกนะชุดแรก ทุเรียนสละอะไรพวกนี้ครับมี นะครับ สับปะรดก็มีนะครับ ทุเรียนอบกรอบก็มี กระดุมทอง กระดุม นกกระจิบ หลิน หลินลับแล นะครับก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเดินซื้อทุเรียนก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ยังไงก็สวัสดีครับ